เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยนี่อาจจะเป็นการอวสานปืนฝืดของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราในอนาคตครับเมื่อข่าวของจูดเบลสุนทรัพย์มีการถอดธงชาติอังกฤษออกจากอินสตาแกรมเหลือเพียงแค่ธงชาติไทยเท่านั้นครับงานนี้บอกได้เลยครับเจอกันเมื่อชาติต้องการและไม่ใช่เพียงจูดเบลเท่านั้นครับเอราวัณกานิเย่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวกับ NEXT FIFA DAY ครั้งต่อไปครับสถานการณ์ของทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรโอกาสที่จะมีการเพิ่มนักเตะทีเด็ดเข้ามาในฟีฟ่าครั้งต่อไปมีมากน้อยขนาดไหนมาเปิดกฎกติกากันนะครับพร้อมอัปเดตทีม U17 ปีครับลงฝึกซ้อมมือแรกที่ซาอุดิอาระเบียแล้วครับแล้วก็ได้รับข่าวที่น่าสนใจเพราะว่าทีมคู่แข่งอย่างจีนครับยังเป๋ไม่เลิกล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้เกาหลีเหนืออีก1-0เป็นไปได้ยังไงนะครับมาวิเคราะห์กันนะครับพอมาปิดท้ายกับเบื้องหน้าเบื้องหลังฟุตบอลไทยลีกเกมล่าสุดในเกมที่บุรีรัมย์บุกไปแซงชนะลำพูนวอริเออร์ครับมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจพร้อมทัศนะจุดโทษหรือไม่จุดโทษมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนาะหลังเสร็จสิ้นภารกิจเดือนมีนาคมนะครับเป็นไปตามเป้าละ2เกมกับอัฟกานิสถานและก็ศรีลังกาเนี่ยเก็บชัยชนะได้ทั้งคู่นะครับเก็บคะแนนแรงกิ้งได้ตามเป้าหมายเก็บ3แต้มประเดิมเอเชียนคัพได้ตามเป้าหมายแต่กรณีหนึ่งที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนักมากๆก็คือเรื่องราวของทีมชาติไทยในเดือนมีนาคมเนี่ย มันยังไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในมุมมองของแฟนบอลแล้วกันนะคนทำทีมเองเนี่ยนะครับตัวของอีชิก็บอกอยู่แล้วนะครับตามเป้า แต่ว่าแฟนบอลบางกลุ่มเนี่ยมองว่าปัญหาหลักของทีมชาติไทยตอนนี้คือความหลากหลายในเรื่องของการทำประตูนะครับก็ชัดเจนแหละนะสถิติ2เกม3ลูกแล้วก็เป็นพาทิกกูตาซันนะครับที่ยิงคนเดียวเลย3ลูกที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเกมกับศรีลังกาซึ่งเป็นการแข่งขันในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก 2027 เนี่ยโอ้โห โอกาสไทยเยอะ มากๆแต่ไม่สามารถจบให้เป็นสกอร์ได้นะครับเรื่องนี้น่าสนใจครับเพราะว่าประเด็นฮือฮาในโลกฟุตบอลโดยเฉพาะในประเทศไทยก็คือการออกมาพูดถึงอัปเดตใหญ่นะครับผมเห็นและอัปเดตของจูดเบลสุนทรัพย์นะครับล่าสุดเนี่ยกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ มีการอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจโดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยตอนนี้เนี่ย เฮ้ย เขามีการถอดธงชาติอังกฤษออกจาก IG แล้วนะครับแล้วก็เหลือแค่เพียงธงชาติไทยผืนเดียวแล้วนะครับซึ่งเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่า จูสเบลสุนทรัพย์นะครับใกล้แล้วนะครับที่จะมาช่วยทีมชาติไทย ต้องบอกเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับจูสเบลเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของไทยเราเลยนะครับตั้งแต่ช่วงของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ2นะจูสเบลก็มานั่งชมทีมชาติไทยเจอกับสิงคโปร์ด้วยนะแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับถึงความพยายามของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยคุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำ ที่มีการโน้มน้าวนะครับแล้วก็เชิญชวนให้ดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษรายนี้นะครับตัดสินใจมาเล่นกับทีมชาติไทยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเราตามจูสเบลมาหลายปีนะครับนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองตั้งแต่อยู่ในอะคาเดมี่ของเชลซีไล่มาถึงท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ณปัจจุบันเนี่ยเส้นทางการค้าแข้งของจูสเบลเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่หลังจากเก็บกระเป๋าจากลีกเมืองผู้ดีไปเล่นในลีกสเปนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่แต่สัญญาณนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมว่าเฮ้ยณปัจจุบันเนี่ยอัปเดตกันตรงๆนะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยที่เล่นอยู่ในยุโรปเนี่ยตอนนี้เหลือแค่คนเดียวนะที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำก็คือนิโคลัสมิเคลสันและเราก็จะเห็นถึงคุณภาพของนิโก้ได้เป็นอย่างดีว่าโอ้โหสุดยอดขนาดไหนนะครับเวลามาเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยเขาช่วยได้เยอะมากครับมันก็เลยกลายเมื่อกระแสของจูสเบลเนี่ยกลับมาอีกระลอกเลยนะครับเพราะว่าหลายคนอยากเห็นทีมชาติไทยนะครับมีความแข็งแกร่งในเกมรุกที่เฉียบขาดมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะเราจะเห็นกระแสได้อย่างชัดเจนว่าแฟนบอลไทยเองก็แอบเป็นห่วงตั้งแต่ช่วงเวลาที่ในยุคนี้พอยุคเปลี่ยนผ่านจากธีรศิลป์มาเนี่ยหลายคนก็ ไปคาดหวังกับดาวรุ่งซึ่งผมว่าก็น่าพอใจนะในระดับหนึ่งเลยที่พาทริก กูตาฟสันซึ่งก็เป็นดาวรุ่งไทยสวีเดนนะครับเข้ามาแก้ปัญหาปืนฝืดนะตรงนี้ได้แต่ ถ้ามีจูสเบลเข้ามาเสริมเนี่ยมันจะแก้ปัญหาปืนฝืดได้หรือไม่หรือจะเป็นอวสานปืนฝืดได้หรือไม่สำหรับผมเล่าแบบนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเรื่องของฟุตบอลนะครับกับการยิงประตูเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของทุกทีมในแต่ละเกมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ละเกมเนี่ยจะยิงน้อยยิงมากจะฝืดหรือไม่ฝืดเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับชัยชนะในแต่ละเกมเนาะคือถ้าเก็บชัยชนะได้สำหรับมุมผมถือว่า win-win แล้วแต่ถ้ามีจูสเบลเข้ามาเสริมเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วพอเขาส่งสัญญาณแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับไม่ใช่แค่จูดเบลนะสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเปิดกว้างมากโดยเฉพาะโอ้โหหนึ่งคนที่ผมอยากเห็นมาติดทีมชาติไทยโดยเร็วโดยไวนะครับผมกำลังพูดถึงเอราวัณกานิเย่นะครับนักเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส หูดูเส้นทางการเล่นฟุตบอลอาชีพในลีกของฝรั่งเศสของเจ้าตัวเนี่ยผมว่าเอราวัณกานิเย่เนี่ยดูจะสดใสมากนะครับเพราะถ้าเราติดตามกันดีๆเนี่ยเอราวัณกานิเย่ก็ขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วนะครับแล้วเจ้าตัวเนี่ยนะครับยังมีสัญญาณที่ดีกับทีมชาติไทย แม้ว่าจะเคยแบกอายุมาช่วยทีม U23 ปีในการลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแล้วก็เป็นที่ตราตรึงใจเป็นที่ประทับใจของแฟนบอลไทยเป็นอย่างมากนะครับแต่เอราวัณก็ไม่ได้หายไปแค่ทีเดียวเนาะกับทีมชาติไทยเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับเอราวัณเนี่ยมีการตอบรับมาช่วยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีลงแข่งขันฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ประเทศจีนแต่ว่าดวงแตกก่อนนะครับมีอาการบาดเจ็บหนักระหว่างการฝึกซ้อมก็เลยไม่ได้มาแต่ว่าพอผมเห็นอัปเดตล่าสุดเนี่ยเส้นทางของเอราวัณกานิเย่เนี่ยดีวันดีคืนนะเพราะว่าพอเขามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยเขาก็ยังมีเกมลงเล่นกับโอลิมปิกลียงบีนะครับซึ่งก็ผมก็บอกเลยว่าเอราวัณกานิเย่เนี่ย เป็นหนึ่งในนักเตะที่สารพัดประโยชน์นะ คือไปจับเขาเล่นตรงไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปีกก็เล่นได้หรือจะให้น้องเล่นตำแหน่งแบ็คก็ได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องของแบ็คซ้ายนะครับที่ยังไม่ลงตัวดีไม่ดีเนี่ยเอราวัณก็อาจจะมาเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ในอนาคตก็ได้ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็มีคนถามผมเข้ามาเยอะอันนี้ก็ต้องย้ำกันอีกรอบนะเพราะว่าบอกโหนี่บิ๊กแชมป์เอาอีกแล้วเหรอจูสเบลเอราวัณจะมาได้ยังไงนะครับเพราะว่าเขาส่งรายชื่อไปแล้ว50คนไม่ใช่เหรอคือผมเล่าแบบนี้ก่อนนะครับต้องย้ำเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเรื่องของการส่งรายชื่อเนี่ยนะครับในช่วงของการแข่งขันเอเชียนคัพเนี่ยนะตามกติกาแล้วสามารถปรับได้ตลอดนะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องมี ผู้รักษาประตูอย่างน้อย4คนในรายชื่อนะครับแล้วก็สามารถส่งชื่อได้ ก่อนกระบวนการหรือเกมจะเริ่มต้น7วันก่อนการแข่งขันซึ่งเกมนัดต่อไปเนี่ยเราจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานในช่วงเดือนมิถุนายนดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างชัดเจนแหละว่าชุดรายชื่อ50คนในเดือนมีนาคมมันเปลี่ยนได้หมดนะครับธีรศิลป์จะ comeback กลับมาก็ได้ธีราทรบุญมาทันจะเข้ามาช่วยทีมชาติไทยก็ได้นะครับหรือจะเป็นกลุ่มนะครับนักเตะไทยในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเจริญศักดิ์เอกนิษฐ์ปัญญา ก็กลับมาได้หมดทุกคนไม่แปลกเลยครับที่ตอนนี้แฟนบอลไทยเองก็อยากจะเห็นการเปิดตัวนะครับของทั้งจูสเบลที่น่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา แนวรุกของทีมชาติไทยให้มีความจัดจ้านมากยิ่งขึ้นลองนึกภาพดูนะถ้าแนวรุกของไทยเนี่ยนะครับมากันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดนะครับสุพนัทเหมือนตามีลูกครึ่งเป็นตัวเลือกอย่างพาทิกุตาบสั้นนะครับหรือจูดเบลสุนทรัพย์เข้ามาเนี่ยโอ้โหมันจะดูอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับหรือถ้ามีเอราวัณกานิเย่เข้ามาเสริมในทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็น่าสนใจหรือถ้าลึกเกินไปกว่านั้นนะครับเอริกคาวนี่ก็โดนโน้มน้าวโดนทาบทามแล้วนะครับแล้วก็อนาคตกับทีมชาติสวีเดนก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันก็อย่างที่บอกอย่างที่ผมขึ้นเฮดไว้อย่างชัดเจนว่าเจอกันเมื่อชาติต้องการครับถ้าทีมชาติไทยต้องการนะครับโดยเฉพาะกุนซืออย่างอาจารย์มาซาทาดะอิชิเนี่ยวันนี้เราเห็นมาตรฐานการทำงานของแกแล้วคือแกขอให้นักเตะคนนั้นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยในต่างแดนหรือจะเป็นลูกครึ่งในไทยลีกหรือจะเป็นลูกครึ่งในต่างแดนฝั่งยุโรปขอเรื่องเดียวขอเห็นฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่องมีผลงานจับต้องได้โอกาสติดทีมชาติเปิดกว้างมากๆเลยทีเดียวเรื่องนี้น่าสนใจนะเรื่องนี้น่าสนใจนะผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยทีมชาติไทยยังมีอีกหลากหลายมิติที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อย่าเพิ่งแบบโอ้โหท้อใจวันนี้กระแสหนึ่งที่ผมแบบประหลาดใจแบบสุดๆมากๆอันนี้ยอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับคือชุดใหญ่เนี่ย เดือนมีนาคมชนะรวดนะครับทำตามเป้านะครับไม่มีข้อผิดพลาดประตูก็ไม่โดนยิงด้วยนะยิงคู่ต่อสู้ชนะ2เกมเนี่ยนะครับแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับทีม U23 เนี่ยผมก็ยังงงนะครับผมก็ยังขยี้ตาอยู่ U23 เนี่ยเล่นสวยเล่นสนุกเล่นมันนะครับเล่นแล้วดูมีอนาคตแต่ผลลัพธ์ไม่ได้3เกมแต่กระแสกลายเป็นว่าคนชอบทีม U23 นะครับดูแล้วฮึกเหิมไงแต่ไม่ได้ผลลัพธ์กับอีกทีมนึงเนี่ยนะครับดูแล้วอาจจะไม่ค่อยฮึกเหิมบอลช้าบ้างกองกลางมีลงตัวบ้างนะครับแต่ว่า โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากอันนี้เนี่ยผมดูบอลยุคใหม่ผมก็เข้าใจนะครับดูบอลมาก็10ปีขึ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจกระแสของยุคสมัยใหม่ของฟุตบอลทีมชาติไทยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งชนะรวดเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่อีกฝั่งหนึ่งเล่นสวยๆแต่แพ้ทุกนัดเนี่ยโอ้โห ชมกันยับเลยนะครับก็น่าประหลาดใจแล้วก็น่าแปลกใจแต่ไม่เป็นไรครับฟุตบอลไทยยังไงก็ต้องก้าวหน้าต่อไปนะครับค่อยๆขยับค่อยๆเคลื่อนที่กันไปอัปเดตกันไปนะครับก็ยังหนุนกุนซือจากญี่ปุ่นทำงานต่อแหละเพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องปวดหัวไปนะ ไปเชียร์ทีมที่ไม่ได้ผลลัพธ์ชนะแต่รู้สึกว่ามีอนาคตกับทีมทีมหนึ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ต้องขอบคุณนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนในล็อตล่าสุดในมีนาคมนะ แม้ว่าพวกคุณจะอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์หน่อยนะครับแต่ขอบคุณที่เข้ามาช่วยให้บอลไทยของเราผ่านพ้นอุปสรรคในเดือนมีนาคมไปได้อย่างสวยงามนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม มาต่อเนื่องกับอัปเดตของทีมชาติไทยอีกหนึ่งชุดนะครับมีภารกิจสำคัญนะเดือนมีนาคมระทึกแน่นอนนะครับสำหรับทีม U17 ปีทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่ลงอุ่นเครื่องในระดับนานาชาติ2นัดล่าสุดนะครับที่ประเทศกาตาร์เนาะคือเกมแรกเราก็แพ้คูเวตไป0-1แต่เกมนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับเอาชนะกาตาร์2-0ล่าสุดบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าทีมชาติไทยชุด U17 ปีครับได้ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเก็บตัวอยู่ที่ Aspire Academy เนาะซึ่งการซ้อมครั้งนี้เนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 2,000 เมตรรวมถึงการฟื้นฟูร่างกายนะครับหลังจากเดินทางจากกาตาร์ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยอัปเดตที่น่าสนใจเนาะ คนหนึ่งที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือทางด้านของภานุพงศ์พบสะใหญ่ครับที่น้องเนี่ยออกมาย้ำชัดว่า U17 เนี่ยจำเป็นต้องจบสกอร์ให้คมกว่าเดิมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้าย ภานุพงศ์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆมากมายทั้งเรื่องสภาพอากาศที่เย็นกว่าที่ไทยเช่นเดียวกับระบบหายใจ การมาซ้อมที่ซาอุดิอาระเบียก่อนหน้านี้น่าจะช่วยให้ทีมเนี่ยได้ปรับตัวภายในทีมและสภาพอากาศสภาพสนามรวมถึงสภาพแวดล้อมสิ่งที่ผมมองว่าทีมต้องปรับก็คือเรื่องของการจบสกอร์กันมากขึ้นโอกาสหน้าประตูถ้าเราขึ้นไปต้องจบให้ได้เกมกับอุซเบย์เนี่ยพวกเขาก็เข้าบอลได้ไวเราต้องพยายามช่วยกันครองบอลอย่าเสียบอลง่ายและพยายามทำตามที่โค้ชแนะนำเป้าหมายในการชิงแชมป์เอเชียก็อยากทำให้เหมือนกับตอนแรกคือไปฟุตบอลโลกให้ได้อยากเข้ารอบลึกที่สุดอยากให้แฟนบอลทุกคนให้กำลังใจด้วยผมเองจะพยายามทำอย่างเต็มที่นำแชมป์หรือข่าวดีกลับไปให้ได้นะครับซึ่งระหว่างที่ทีมชาติไทยเนี่ยเข้าฝึกซ้อมที่ซาอุดิอาระเบียแล้วเนี่ยก็มีข่าวอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ทีมคู่แข่งของทีมชาติไทยอย่างจีนนะครับ สดๆร้อนๆเลยครับล่าสุดเนี่ยทีมชาติจีนเพิ่งจะลงสนามอุ่นเครื่องกับเกาหลีเหนือ U17 นะครับผลปรากฏว่ากลายเป็นจีนครับที่พ่ายแพ้ให้กับเกาหลีเหนือไปอีก0-1นะครับอัปเดตสถานการณ์ณวินาทีนี้เกมระดับนานาชาติอย่างเป็นทางการของจีนเนี่ยลงอุ่นเครื่อง2เกมนะครับก่อนหน้านี้แพ้อินโดนีเซีย1-0นะครับและล่าสุดก็แพ้ให้กับเกาหลีเหนืออีก1-0นะครับปัญหาของจีนยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะนี่เป็นอัปเดตสั้นๆก็น่าติดตามแหละเพราะว่าจีนก็เป็นอีกหนึ่งทีมสำคัญที่ไทยเราจะต้องเอาชนะให้ได้ถ้าจะไปฟุตบอลโลกรอบนี้เนี่ย ไทยต้องชนะจีนด้วยนะครับดังนั้นมาดูกันนะครับแล้วเดี๋ยววันที่28เนี่ยนะครับ SM7 หรือซินวาแม็กเซตเนี่ยก็จะเข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยเต็มระบบน่าสนใจครับย้ำโปรแกรมกันอีกรอบนะเดือดและมันแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ เราจะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น U17 1 นัด แล้วก็จะตัดตัวนะครับแล้วก็เกมแรกประเดิม3เมษายนไทยเจออุซเบกิสถานนะครับ4ทุ่มเกมที่2 7เมษายนไทยเจอกับซาอุดิอาระเบียเที่ยงคืน15นะครับและแมตช์ที่30เมษายนไทยเจอกับจีนเที่ยงคืน15การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะคัดเอา8ชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกที่กาตาร์ระหว่างวันที่5ถึง27พฤศจิกายนนี้ต่อไปนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับมาปิดท้ายนะครับเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นประเด็นฮือฮาอีกแล้วนะครับหลังจบโปรแกรมทีมชาติก็ไทยลีกแข่งขันทันทีก็เป็นเกมที่ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์เกมนี้เลื่อนโปรแกรมมาแข่งขันกันในช่วงนี้พอดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสนุกมากเพราะว่าครึ่งแรกเจ้าถิ่นลำพูนวอริเออร์ได้ประตูออกนำจากการยิงสุดสวยของมูฮัมหมัดออสมานสวยจริงนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์เลยจบครึ่งแรกเนี่ยลำพูนออกนำ1-0นะ ครึ่งหลังเกมระทึกมากยิ่งขึ้นครับทางฝั่งของบุรีรัมย์พยายามเปิดเกมรุกอย่างหนักแล้วก็มาประสบความสำเร็จในนาทีที่71ครับจากลูกโหม่งของสุภชัยใจเด็ดนะครับโขกเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับจากนั้นเนี่ยโอ้โหช่วงท้ายเกมนะครับเกิดเซอร์ไพรส์นะครับพลิกคาดนะครับในช่วงนาทีบาปเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยมาได้ จุดโทษนะครับจากจังหวะที่โบเกียเนี่ยถูกฟาวล์ในกรอบเขตโทษจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องบอกอย่างชัดเจนนะครับว่ามีการตรวจภาพจาก VAR แล้วนะครับสำหรับมุมผมเองผมก็ว่าเป็นจุดโทษนะอันนี้พูดแบบตรงๆว่าตัวของโบเกียก็ถึงบอลก่อนด้วยนะครับแล้วก็จังหวะการเข้าบอลสุดท้ายของผู้เล่นลำพูนไปโดนตัวผู้เล่นของแนวรุกบุรีรัมย์นะครับแล้วก็กลายเป็นบิสโซลี่ที่สังหารเข้าประตูไปครับจบ 90 นาที บุรีรัมย์นะครับแซงชนะลำพูนวอริเออร์2-1นะครับสถิติก็ชัดเจนนะครับเหนือกว่าในทุกแง่มุมนะครับทั้งเรื่องของการครองบอลเนี่ยบุรีรัมย์ครองบอล 76% ลำพูน 24% โอกาสยิงของบุรีรัมย์ 12 ครั้งครับตรงกรอบ 7 ขณะที่ลำพูนเนี่ย2ครั้งจ่ายบอลสำเร็จเนี่ยบุรีรัมย์545 ครั้งขณะที่ลำพูน 132 ครั้งการทำฟาวล์นี่ถือว่าเท่ากันนะครับบุรีรัมย์ 13 ครั้งลำพูน 13 ครั้งขณะที่ใบเหลืองครับเกมนี้บุรีรัมย์2ใบแล้วก็ทางฝั่งของลำพูน3ใบไม่มีใบแดงนะครับชัยชนะในเกมนี้ครับส่งผลให้บุรีรัมย์ครับตอนนี้ลงสนาม 25 นัด เก็บไปแล้ว 61 คะแนนนะครับนำห่างๆกับทีมอันดับ 2 อย่าง ทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ 25 นัด 54 คะแนนรายงานยืนยันนะครับว่าระยะห่าง 7 แต้มขนาดนี้เนี่ยบุรีรัมย์ต้องการอีกเพียงแค่ 8 แต้มเท่านั้นก็จะคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับบุรีรัมย์นัดต่อไปจะเจอกับระยองเนาะก็เรียกว่าสถานการณ์ลุ้นแชมป์เนี่ย ก็อยู่ในช่วงเข้มข้นเนาะแต่เท่าที่ผมรู้นะหนีตกชั้นก็เข้มข้นไม่ต่างกันครับคุณผู้ชมซึ่งเกมนี้เนี่ยคนที่ได้เป็น Man of the Match นะครับก็ตกเป็นของสุภชัยใจเด็ดนะครับที่เจ้าตัวเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าดีใจมาเกมนี้เราต้องการ3แต้มอยู่แล้วการเล่นเกมเยือนมันยากไม่ง่ายอยู่แล้วเราก็ต้องเก็บ3แต้มออกไปให้ได้เราพยายามทำงานต่อไปเราเหลือเกมให้เล่นอีกและเราจะพยายามเก็บ3แต้มเพื่อเข้าใกล้แชมป์ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับสถิติของสุภชัยใจเด็ดนะครับยิงได้1ประตูนะครับมีโอกาสยิงเข้ากรอบ2ครั้งแล้วก็เข้ากรอบ2ลูกเลยนะแล้วก็สร้างสรรค์โอกาส2ครั้งมีโอกาสสัมผัสบอลในเขตโทษของคู่แข่ง5ครั้งนะครับแล้วก็13ครั้งในการจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายนั่นเองครับนี่ก็เป็นควันหลงของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับนะคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงจุดนี้ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเนี่ยคิดเห็นยังไงก็จัดหนักจัดเต็มผ่านช่องคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ